อาหารเช้าค่ะเพื่อนๆ ผักกาดจอเจ้า เปิ้นก็เด็ดผักกาดหนุ่มดีเจ้า ผักกาดจอมีพริกทอดกับ กิ๋นเพื่ออยู่เนาะ บ่ได้อยู่เพื่อกิ๋น บ่ค่อยมีเงินเต้าใด บ่ค่อยมีเงินได้ซื้ออาหารเต้าใด นี่ก็จิ๊นทอดเจ้า จิ๊นทอดแบบเมืองๆ เจ้า บ่ฮู้จิ๊นเต้าใด คง 10 บาท <laughs> 5 บาทบ่มีแล้วเจ้า บ่าเดี่ยว <laughs> เอามาอุ่นแล้วเจ้า เอามาอุ่นในตี้ปิ้งขนมปังอะเจ้า หอมดี Not for you, for mommy. เมื่อกี้ให้เขาไปแล้วค่ะ <coughs> นี่อีกหน่อย เอาลูกอ่ะ นี่ เราไม่กินหมูในแกง กินแบบแห้งๆ ค่ะ ถ้าแบบนี้กิน เอามาปิ้งใหม่ ในแกงอะมันมีมันมีอะไรไม่กินค่ะ ให้ลูกมา อ้าว <laughs> สร้อยทองเขาจะช้า เขาไม่ค่อยทันทองขาว เดี๋ยวรอกายก่อนลูก <coughs> เดี๋ยวให้พี่กายเอาให้เนาะ แดดหลบไปแล้วค่ะ ก็จะเป็นคนผอมแห้งแรงน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่เป็นเด็กมา ได้ยินอุ๊ยเปิ้นอู้กั๋นว่า อีนี่มันหยังมากิ๋นน้อย ไส้มันตันแล้วก้า <laughs> เป๋นคนกิ๋นน้อย ไปกิ๋นนักอยู่เมืองนอกอะ ปิ๊กมา 62 กิโล น้ำหนักมี 62 กิโล <laughs> จะอิ่มแล้วเนี่ย จะอิ่มแล้วค่ะ ลูกซื้อมาให้ยังมีอะไรนะ มีน้ำพริกอยู่เจ้า มันมีนี่ค่ะ แอปอะหยังบ่ฮู้เนี่ย <laughs> อยากกิ๋นส้มตำ แต่ต้องตำเองอะเจ้า ฮ้าก็ต้มเอง ฮ้าตี้เปิ้นสำเร็จนะ เฮาบ่กิ๋น เอาหยังใส่ก็บ่ฮู้ ฮ้าบดเฮาก็บ่กิ๋น ขนาดบ่บดอะ อยู่ในกระปุกอะเจ้า ตี้เมืองนอกอะ เฮาก็อยากกิ๋นฮ้ามก เฮาก็เอาใส่กระดาษฟอยล์ปิ้ง เอามาจ้ำ โอ้ จ้ำอย่างใดก็บ่ปุด เอาส้อมมันน่ะเข้าฉีก โอ้ เอ๊ะ ก้างมันหยังบ่เหมือนป๋า งูนี่ก้างมันจะสับกั๋นเจ้า ก็หาหันเนี่ย ก็ยังบ่แน่ใจ๋ เฮาก็นึกว่าป๋าลดป๋าหยัง ก็เอาไปอู้หื้อปี้เปิ้นฟังว่า งูน่ะกะ เปิ้นว่า <laughs> งูก็ได้กิ๋นมาแล้วนะฮะ <laughs> แต่เป๋นละอ่อนน่ะ เกยกิ๋นงู ยำงูเห่าก็เกยกิ๋น ป้ออุ๊ยเยียะหื้อกิ๋น ลำๆ เหมือนไก่ ป้ออุ๊ยเปิ้นชอบทำงูหื้อกิ๋น เปิ้นว่ามันเป๋นยาเอ้ยบะ งูอะ งูเห่าอะ มันฮ้อน เปิ้นกิ๋นเป๋นยา <laughs> อิ่มแล้วค่ะ สมัยก่อนงูมันนักเนาะ เฮาอยู่หน้าวัดกองทรายปะ ต๋ามน้ำเหมืองอะ ป้ออุ๊ยเปิ้นก็ได้งูสิง งูสิงนี่ได้บ่อย ได้เจื้อ งูเห่านี่มันเมินได้ <laughs> รถทับพ่อง <laughs> สมัยก่อนตี้หน้าวัดฮะ ตี้เปิ้นขายไข่ขายหยังนะ ตี้ลุงจ๊างเจ้าฮะ มันจะเป๋นสวนเฮาเขาลอ มันเป๋นป่า อุ๊ย เปิ้นก็ไปเซาะงูเซาะอะหยังอยู่ฮะ อิ่มแล้วค่ะ อ๋อ ลืมยาอีกแล้วมั้ง อ๋อ นี่ไม่ลืม นี่ค่ะ อาหาร <laughs> กินยาเป็นอาหาร หนึ่ง สอง สาม สี่ เวลา เช้า กลางวัน เย็น ก่อนนอน เราชอบทำคลิป แต่เราไม่มีอะไรจะทำอะ เราก็ทำแต่ชีวิตของเราประจำวัน ไม่เป็นไรค่ะ ใครดูก็ได้ ไม่ดูก็ได้ บางคลิปก็ไม่มีคนดูค่ะ บางคลิปก็มีสองสามคน สี่ห้าคน บางคลิปก็มีเป็นร้อยเหมือนกันนะคะ หลายร้อยก็มี เป็นพันก็มีค่ะ <laughs> ทางช็อตค่ะ ทางรีลค่ะ <laughs> โอ้ รีลได้คลิปเป็นหมื่นเป็นแสนนั้นเป็นไปไม่ได้หรอกในละ นู่น พวกทรายดูด พวกอะไรที่อันตราย อันตราย คลิปเขาก็จะมีคนดูเยอะ <laughs> ทำได้ค่ะ ถ้าอยากได้ยอด เมื่อกี้เอาน้ำล้างมือมา ลืมน้ำดื่ม กลับเข้าไปเอาอีก นี่ต้องเปลี่ยนขวดค่ะ ต้องซื้อเอาน้ำขวดใส่ สำหรับล้างมือ ไม่งั้นบางทีก็ ดื่มน้ำล้างมือไปเหมือนกัน น้ำก๊อก <laughs> ก็มันขวดเหมือนกันอะ แต่ต้องเอาวางไว้กับพื้นค่ะ บอกให้น้องกายเอาวางไว้กับพื้นให้ย่า ตอนนี้ก็มานั่งอยู่ที่หน้าโรงพิซซ่าค่ะ โรงพิซซ่านี่ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไปนะ เมื่อวานน้องกายบอกว่าไปหามาม่ามาวันเด็ก ไม่ได้กอด มันเลยเวลาตั้ง 9 โมง ครูนิวเขาลืมเวลา เลยไม่ได้กอดแม่ สงสารหลาน 3 ปีละ คนเรานะ อย่าพาตัวเองไปผิดกฎหมาย ขนาดมีที่ให้เขาอะ 3 ไร่ ไปเอาเงินเข้ามา ยังต้องใช้หนี้เขาอีก แถมต้องติดคุกอีก เออ ไม่รู้จะว่ายังไง สงสารหลาน หลานก็จะโตเป็นหนุ่มทั้งสองคนละ นี่ถ้าวันนั้นถ้าเราช็อกไปนะ ถ้าเราตายไปนะ ก็ไม่ได้เห็นกัน ก็ไม่เป็นไรหรอกสำหรับเราอะ เวลาเราตายเราก็อยากให้ลูกอยู่พร้อมหน้า เอา วันนี้ได้น้ำตา ร้องตั้งแต่เมื่อวานละ ลูกถามหลานว่าเมื่อไหร่มาม่าจะได้กลับบ้าน หลานบอกว่าอีกปีหนึ่ง คลิปนี้อาจจะปังก็ได้เนาะ <laughs> ร้องไห้ <laughs> ร้องไห้โชว์ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ